หลังจากที่ Com to Us ได้ทำการอัปเดต patch ใหม่เกม Skylander ที่จะทำให้เราเล่นเกมนี้ได้ง่ายขึ้นกว่าที่เคยไปแล้ว ในคราวนี้ก็ได้มีการอัปเดต patch ใหม่ ซึ่งมีไฮไลท์เป็น Skylander ใหม่สายระเบิด พร้อมกับระบบ Sky Pass แจกของรางวัลแบบจัดหนัก Skylander ใหม่เป็นใคร และระบบ Sky Pass ใหม่เป็นยังไงนั้น เราไปดูพร้อมกันเลยครับ อัปเดตที่ หนึ่ง Skylander ใหม่ Flame Slinger Flame Slinger เป็น Skylander สายโจมตีธาตุไฟระดับตำนาน ที่มีจุดเด่นในเรื่องของอัตรา critical และ damage critical ที่สูงมาก จึงหวังผลในเรื่องของการ burst damage ได้เป็นอย่างดี และด้วยการที่ Flame Slinger มีพลังโจมตีที่สูง จึงทำให้ระเบิดมีพลังทำลายสูงตามไปด้วย นอกจากนี้ skill ของ Flame Slinger มีทั้งโจมตีเดี่ยว และโจมตีหมู่ จึงสามารถประยุกต์ใช้ตามสถานการณ์ต่างๆ ตามศัตรูที่เจอได้ ที่เด็ดคือ Flame Slinger มีความสามารถในการติดสถานะระเบิด เร่งเวลาระเบิด และจุดระเบิดได้ในตัวเดียว จึงเป็นหนึ่งใน Skylander ที่เหมาะจะใช้เล่นกับทีมระเบิดอย่าง Smolder Dash Ember และ Spitfire เป็นอย่างมากเลยล่ะครับ อีกหนึ่งทีเด็ดของ Flame Slinger คือสามารถใส่เครื่องประดับได้ถึง สอง อัน มันจึงทำให้ Flame Slinger สามารถปั้นเอาไว้ใช้เล่นได้หลายสายมากๆ จะติด option อัตรา critical และ damage critical เพื่อรีด damage ออกมาให้สุดขีดไปเลยก็ได้ หรือจะติด option เพิ่มอัตราแม่นยำเอฟเฟกต์เพื่อทำให้ศัตรูติดระเบิดได้ง่ายขึ้นก็แจ่มเช่นกัน โดยการที่เครื่องประดับมันมี option เด็ดๆแบบนี้ จึงทำให้เราสามารถเนรมิต Flame Slinger ของตัวเองให้เป็นในแบบที่ใจนึกได้เลยล่ะ อัปเดตที่ สอง เพิ่มกาชา summon คัดสรร Flame Slinger เอลพลธนูเพลิง ในตอนนี้จะมีตู้ summon คัดสรรใหม่เอลพลธนูเพลิง Flame Slinger มาให้เรากดกัน โดยจะการันตี Flame Slinger ที่การกด หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้ง แต่ถ้าได้ Flame Slinger ก่อนที่จะกดครบ ระบบก็จะ reset จำนวนครั้งใหม่ เป็นตู้ที่คุ้มค่ามากๆสำหรับเพื่อนๆ ที่เล่นทีมสายระเบิดอยู่ เพราะมันจะทำให้ทีมของเพื่อนๆ มีความเสียหายที่น่ากลัวมากขึ้นกว่าเก่าเยอะเลยล่ะ ใครดองเพชรเอาไว้อยู่เยอะๆ ถึงเวลาถลุงแล้วล่ะครับอ้อแล้วก็ตู้นี้จะอยู่ให้เรากดถึง สี่ มีนาคมเท่านั้นนะ ถ้าจะลังเลก็อย่าลังเลนานนะครับ นอกจากนี้ทีมงานยังมีกิจกรรมสำหรับ summon คัดสรรให้โดยเฉพาะอีกด้วย โดยจะมีรางวัลอยู่ สอง ประเภทคือ รางวัลตามจำนวนครั้งในการ summon คัดสรร แค่ summon คัดสรรให้ครบจำนวนครั้งตามที่กำหนด ก็รับของรางวัลเพิ่มเติมกันไปเลย กับรางวัลอีกประเภทหนึ่งก็คือ รางวัลเมื่อ summon ได้ Flame Slinger ซึ่งเราจะได้รับรางวัลตามจำนวน Flame Slinger ที่ summon ออกมาได้ โดยรางวัลที่ได้นั้นจะมีทั้งประกายวิวัฒนาการ หินปลุกพลัง และหินอัปเกรด skill ระดับสูง ให้เรานำไปใช้อัปเกรด Flame Slinger กัน เพราะฉะนั้นถ้าจะหา Flame Slinger มาใช้งานแล้วแล้วก็ช่วงนี้คือช่วงเวลาทองที่ดีที่สุดแล้วนะครับ เพราะจะได้ของไปใช้ด้วย โดยกิจกรรมนี้จะอยู่ถึง สี่ มีนาคมเท่ากับระยะเวลาตู้ summon คัดสรร Flame Slinger นะ อัปเดตที่ สาม เพิ่มระบบ Sky Pass Sky Pass คือระบบ Pass แบบใหม่ ที่จะทำให้เราได้รางวัลเยอะขึ้นจากการทำภารกิจต่างๆ ซึ่งภารกิจส่วนใหญ่ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำในทุกวันเพื่อผ่านภารกิจประจำวัน และกิจกรรมประจำวันในช่วงเวลานั้นๆอยู่แล้ว มันจึงเป็นพาสที่จะมอบของรางวัลเพิ่มเติมให้เรากันแบบฟรีๆ โดยไม่ต้องเหนื่อยเพิ่มเลยล่ะครับ โดยเมื่อเราทำภารกิจผ่านแล้ว เราจะได้รับแต้ม Sky Pass มาอัพเลเวล Sky Pass เพื่อรับรางวัลต่างๆ ตามระดับเลเวล ที่พิเศษคือ ถ้าเพื่อนๆมี Flame Slinger อยู่ ก็จะมีภารกิจ pass สำหรับ Flame Slinger โดยเฉพาะ ที่จะทำให้เราได้แต้ม Sky Pass มามากขึ้นอีกด้วยนะ Sky Pass จะมีอยู่ สอง แบบคือ Sky Pass แบบธรรมดา ที่ไม่ต้องเติมเงินก็รับรางวัลได้ กับ Sky Pass แบบพรีเมียมที่จะมอบรางวัลให้เราเพิ่มเติมเมื่อซื้อ Sky Pass Premium ถ้าถามถึงความคุ้มค่าของ Sky Pass Premium แล้วล่ะก็ ผมมองว่ามันคุ้มมาก เพราะถ้าดูมูลค่าของไอเทมที่ได้ แค่ตั๋ว summon คัดสรรที่ได้มาถึง ยี่สิบห้า ใบนี่ก็มูลค่า สามพัน เพชรแล้วนะครับ ยังไม่รวมหินอัปเกรด skill ระดับตำนาน และไอเทมอื่นๆ ที่จะช่วยทำให้เราประหยัดเวลาในการฟาร์มมากขึ้น ซึ่งถือว่าหายากและมีมูลค่าพอสมควร เพราะฉะนั้นถ้าใครกำลังตามหาพาสคุ้มๆเติมอยู่แล้วก็ Sky Pass นี่แหละครับ แจ่มมากเลยนะ แล้วตอนนี้ยังมีกิจกรรมการันตีรางวัลตามยอดซื้อที่ขอเพียงซื้อของในเกมครั้งแรกในราคาใดก็ได้ ก็รับไปเลย ตั๋ว summon คัดสรรอีก ห้า ใบ ถ้างบมีจำกัด และอยากเติมให้คุ้มค่าสุดๆ ซื้อพาสตอนนี้นี่แหละครับ แจ่มที่สุดแล้ว โดยกิจกรรมการันตียอดซื้อนี้จะมีถึงแค่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์เท่านั้นนะ ถ้าอยากจะซื้อก็รีบๆตัดสินใจหน่อยล่ะ โอกาสงามๆแบบนี้มีมาไม่บ่อยนะครับ และนี่ก็คือแพชใหม่ของเกม Skylander ล่าสุดนะครับ จะเห็นว่าการอัปเดตแพชที่ผ่านมาทั้งเดือนนี้ ทางผู้พัฒนาได้นำความเห็นของผู้เล่นทุกคนทั่วโลกมาปรับปรุงใหม่ให้ถูกใจผู้เล่นทุกคนมากกว่าเดิม แสดงถึงความใส่ใจผู้เล่นของทีมงาน Com to Us ได้เป็นอย่างดี ผู้เล่นเก่าที่ห่างหายไปนาน ผมแนะนำให้กลับมาเล่นนะครับ เพราะทุกอย่างมันดีขึ้นแล้วจริงๆ ส่วนผู้เล่นใหม่ก็ควรได้มาลองเล่นกันสักครั้ง เพราะในตอนนี้เกมเล่นง่ายขึ้นมากๆแล้ว แถมแจกหนักซะด้วยนะ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ และกด sub ช่อง Mustplay เพื่อติดตามคลิปจากเกมใหม่ๆ ที่จะลงในช่องนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากไปกดไลค์เพจ Facebook ของ Mustplay ด้วย ติดตามข่าวสารเกมมือถือน่าเล่นใหม่ๆ ได้จากที่นี่เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ